อานิสงส์ใหญ่ แนะวิธีทำบุญ แก้ไขปัญหาการเงิน เงินไม่พอใช้ มีหนี้สินเยอะ หลายคนทำมาหากินตลอด แต่เงินทองก็ไม่พอใช้ มักมีปัญหาการเงินอยู่ตลอด บางคนเก็บเงินไม่อยู่ โบราณเชื่อว่าเป็นเพราะกรรมเก่า วันนี้เราขอนำเสนอวิธีทำบุญแก้เคล็ด เรื่องปัญหาการเงิน ที่ทำแล้วจะมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ หนึ่ง ใส่บาตรพระ ให้ใส่ข้าวสารชนิดที่ดีที่สุด ใส่เต็ม ให้ใช้ถุงพลาสติกห่อก่อนใส่บาตรด้วย ไม่งั้นเวลาพระเปิดฝาบาตรข้าวสารจะหก เก็บลำบาก อานิสงส์ที่จะได้รับ ได้อานิสงส์กินไม่หมด ไม่อดอยาก เรื่องทำมาหากินเลย เพราะพาท่านได้ใช้บิณฑบาตทุกๆวัน กับข้าวชนิดไหนที่เขาใส่บาตร เราจะได้ทั้งหมด ข้าวสารในบาตร จะได้ใช้หนี้กรรมให้เจ้ากรรมนายเวรที่เขาจองเวรเรา ข้าวสารหนึ่งเม็ด คูณอานิสงส์ในพระพุทธศาสนา ได้อานิสงส์คืนมาเป็นละล้านเม็ด ต่อข้าวสารหนึ่งเม็ด จึงใช้หนี้กรรมได้ไว การเงินเราจะคล่องตัว สอง หากท่านไหนรู้สึกว่าการเงินไม่คล่องสักที วิบากกรรมทางการเงินเยอะเหลือเกิน ใช้เขาเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักที หรือมีปัญหาการเงินตลอด แสดงว่าชาติที่แล้วติดหนี้กรรมเขาไว้เยอะ แก้ด้วยการถวายข้าวสาร หนักกว่าน้ำหนักตัวเราณปัจจุบันบวกหนึ่งกิโล ถวายเป็นสังฆทาน วัดไหนก็ได้ ต้องกล่าวคำถวาย ให้เตรียมสังฆทานหนึ่งชุด แล้วถวายข้าวสารเป็นบริวาร เช่น หนัก หกสิบสาม กิโล ถวาย หกสิบสี่ กิโล หากทำหมดทีเดียวไม่ได้ ให้ทำทั้งหมดภายในสามเดือน แบ่งทำ ไม่ใช่เอาไปมอบนอกเขตพระศาสนา เนื้อนาบุญมันน้อย ได้บุญน้อย ต้องในเขตจึงจะแก้กรรมได้ จากนั้นตั้งใจกรวดน้ำว่า หากเราเคยติดหนี้ใครไม่ได้ใช้ในอดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาตินี้ เราขอชดใช้ด้วยอานิสงส์การถวายข้าวสารเหล่านี้ แด่เนื้อนาบุญพุทธศาสนานี้ ขอให้ถึงแก่ทุกรูปทุกนามที่เราติดหนี้ท่าน สาม ทำบุญที่หนุนขึ้นที่สูง เช่น แท่นประทับพระพุทธรูป เก้าอี้ อาสนะสงฆ์ รองเท้า เสื่อสาด เครื่องราชปู ถนน สะพาน สี่ ทำซุ้มประตูวัดหรือป้ายทางบอกวัด ห้า ชำระหนี้สงฆ์ ที่ให้ทำห้าหัวข้อข้างต้น เพราะบางท่าน กรรมเก่าหนักมากๆ แก้แบบทั่วๆไปไม่ได้ ต้องแก้ด้วยการกระทำเหล่านี้ หากไม่แก้ก็จะหนักไปจนวันตาย จะมีเงินมาช่วงไหนก็จะพลัดไป จะมีโอกาสดีๆเมื่อไหร่ ก็จะพลาดไปทุกๆครั้ง ไม่เสียหายนะครับ ถ้าหากจะลองแก้กรรมจุดนี้ดู มันก็จะหลุดชีวิตก็จะดีขึ้น หลังทำบุญ อย่าลืมสวดบทอธิษฐานขออโหสิกรรม กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สัญจิกกัมมัง อสัญจิกกัมมัง ขมันตุเม โหวิกัมมัง ภาวตุเม กรรมใดๆไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้า ได้ทำล่วงเกินผู้ใด ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษให้อโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย แม้แต่กรรมใดๆ ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้นกลับมีจิตเมตตา คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรไม่มีกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัว ตลอดจงวงศาคณาญาติ ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้เข้าใกล้ ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอให้มีความสุขสวัสดี มีชัย เสนียดจันไร และอุปัทวันตรายทั้งหลายจงเสื่อมสิ้นหายไป นึกคิดปรารถนาสิ่งใด ที่เป็นที่ไปโดยชอบ ประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้นจนพลันสำเร็จเทิน นิพพานังปัจจโยโหตุ การทำบุญนั้น แม้ว่าเราจะไม่ได้เห็นแบบทันที แต่ว่าเป็นอานิสงส์ผลบุญ ความดีที่จะช่วยให้เราค่อยๆมีชีวิตที่ดีขึ้น อย่างน้อย หากใครที่มีปัญหาด้านการเงิน เก็บยังไงก็ไม่อยู่ อาจจะเพราะว่าต้องชดใช้หนี้กรรมเก่าอยู่เยอะนั่นเอง